ยาดม
มาบอยมาบอย
ยาดมไป
นี่ เป็นต้องอันนี้ ดมชาตินี้หอมยันชาติหน้าอันนี้อ่ะ ได้
มันเป็นกำกอมสิ
ขนาดในรถยังไม่เว้นไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งอยู่ข้างๆเพื่อนแม่งอยู่ข้างๆกันสองคนไอ้ที่นี่แม่งมุดเข้าไปใน
ใครใครใคร
ไอ้ที่เอฟจับ
ใครวะ มันชื่ออะไร น่ารักไหม คุณไหน คุณไหน น่ารักไหม
บ้านของบ้าน
น่ารักไหมอยู่บ้านอะไร น่ารักไหม
เราก็
เดี๋ยวไปเจอน้องข้าวปุ้นน่ารักหาย
ถือว่า สรุปจบแล้วตอนบ่าย
เออน้องอัยการอะน่ารัก
รับสาระเท่าที่เราได้เนาะเอาให้เต็มที่ เดี๋ยวทีนี้ก็จะชี้แจงว่าเราจะไปทำอะไรที่ไหนยังไงต่อ เดี๋ยวให้วิทยากรท่าน
เปิดรู้จักหมดอะ
แนะนำต่อ
ไปเป่าใช่
อ้าว เดี๋ยวพนมมือขึ้น
เฮ้ยอย่า
กล่าวคำขอบพระคุณ ให้พระอาจารย์หน่อยนะ หนึ่ง สอง สาม
ขอบคุณครับ
นู่นพระอาจารย์นู่นพระอาจารย์ต่อท้ายด้วยสิ
ขอบคุณครับ อาจารย์
พระอาจารย์
ไม่หลวงพ่อแล้วเหรอ
อ้าว ตอนนี้เวลา 16 นาฬิกา 4 โมงเย็นแล้ว เดี๋ยวจากนี้นะ เดี๋ยวจะปล่อยให้พวกเราไปทำธุระส่วนตัว อาบน้ำ เก็บของเข้าที่พักให้เรียบจะไปไหมนี่ เอาให้เวลาคุยกัน 20 นาที เอาตอนนี้ให้คุยนะ หยุดเมื่อไรบอกนะ พอใจเมื่อไรบอก พอใจหรือยัง ฟังทีนี้ทำให้คุย เดี๋ยว วิทยากรจะคุยให้ฟัง จากนี้เดี๋ยวจะปล่อยให้เข้าที่พักนะครับ ให้นำกระเป๋าเข้าที่พักนะผู้หญิง เรือนนอนอยู่ศาลาหลวงปู่ฟั่นมีหมอน มีเสื่อ เราก็บริหารจัดการเราเลยนะครับว่าอยากจะนอนตรงมุมไหน นะ
มีเสื้ออยู่
ผู้ชายนอนตรงไหนครับ เอ้ผู้ชายนี่ทำไมพอให้คุยไม่คุยนะ พอวิทยากรคุย คุยแข่งอยู่นี่แหละ พอใจหรือยัง ถ้าคุยไม่พอจะให้คุยอีก ผู้ชายเนี่ยนอนตรงพื้นกระเบื้องสีดำตรงนี้นะ เสื้อ ยังไม่ได้ดู ไม่ได้อยู่วัดนานแล้วน่าจะมีอยู่ข้างในห้องตรงนี้นะ หมอน มาเอาที่เรือนนอนของผู้หญิงนะจะมี ห้องเนาะพระอาจารย์ หมอนอยู่นี่เนาะ หมอน อยู่ในห้องเรือนนอนผู้หญิงนะครับให้ผู้ชายเอาหมอนแล้วก็ มาจับที่นอนของตัวเองนะครับ ย้ำ กางเกงนงกางเกงในนะครับอย่าให้มีเกาะแถวแถวราวเนี่ยราวตรงนี้นะ อย่าให้มี เดี๋ยวเพื่อนทานข้าว เห็นแล้วน้ำลายไหลสอยเอาไปกินอย่างนี้ยุ่งเลยนะ กางเกงในหายนี่ยุ่งเลย นะไม่ได้นะ ผู้ชายอาบน้ำตรงไหน อาบที่ไหนครับ ห้องน้ำเมนแล้วก็ข้างหลังตรงนี้ผู้หญิง เราไม่เข้าห้องน้ำตรงนี้นะ เราให้ผู้ชายเข้าทั้งสองห้องเลยนะทั้ง ห้องชายห้องหญิง ผู้ชายสามารถเข้าไปใช้ได้แล้วก็ที่เมนนะ ส่วนผู้หญิงเราไปที่ไหนมีสองที่ครับนี่ข้างหลัง แล้วก็ ริมกำแพงทิศตะวันตกนะครับแต่งตัวให้สุภาพนะเวลาไปเข้าห้องน้ำเราเดินผ่าน หน้าสาธารณชนมีกุฏิหลวงปู่หลวงตาหรืออะไรเยอะแยะเลย นะครับส่วนผู้ชาย ไปข้างหลังทางโน้นฟรีสไตล์นะมีแต่ผีอยู่ที่เมนนะดู จัดการเลยถ้าห้องน้ำไม่พอไปที่ไหนครับ สระน้ำ อนุญาตให้อาบน้ำที่สระน้ำได้ ใช่ เนี่ยสระน้ำตรงนี้แหละ ไปตักอาบนะไม่ใช่ลงไปอาบ เดี๋ยวมีอะไรดึงขานี่ยุ่งเลยนะครับรับทราบตามนี้นะเรือนนอนผู้หญิงนอนที่ไหน นี่ข้างหลังนะครับ หมอนเสื่อผู้ชายนอนที่ไหน เนี่ยกระเบื้องดำนะครับ ตรงนี้ หลังจากที่ เก็บเสื้อผ้าอาบน้ำเสร็จแล้วรอสัญญาณระฆังเรียกรวมเพื่อทานข้าวเย็นเมื่อตอนเที่ยงใครยังไม่ได้ทานข้าวบ้างยกมือหน่อย ใครยังไม่ได้ทานข้าว ทานแต่มาม่าใช่ไหม ใครยังไม่ได้ทานข้าวยกมือ งั้นชดเชยตอนเย็น บอกแม่ครัวแล้วชดเชยตอนเย็นเอานะครับ พิเศษ ไข่2 ฟอง ชดเชยตอนเย็นเอานะ รับทราบตามนี้กระดาษ ที่เราเขียนเก็บไว้ นะเก็บไว้ให้ดีไว้เป็นที่ระลึกนะครับขยะก็เยอะ ทิ้งให้เต็มที่นะครับ อ้าวทั้งหมดเงียบ เงียบ ผู้ชาย ทั้งหมด ศาลาเปิดไว้ไหมครับอาจารย์ เปิดไว้ไหม ผู้ชายทั้งหมด ลุก พี่เลี้ยง สี่คน พี่เลี้ยงผู้ชายผู้ชายมีกี่คน ทั้งหมด เดี๋ยวให้เอาหมอนมาแจกดีกว่าไปหยิบเดี๋ยววุ่นวาย ผู้ชายมีกี่คน เอาผู้ชายทั้งหมดนั่งลงนั่งนั่งนั่ง คุยจังเลย เอาผู้หญิง ลุก
จับตรงไหนไว้ มึงรู้ว่าไปหรือว่ามันไม่แตะนอก
กลับหลังหัน
ไม่เจอไม่แตะ
เดินไปหยิบกระเป๋านะครับแล้วก็เข้าที่พักเสื่อจัดการตัวเองให้เรียบร้อย ผู้ชายครับ พี่เลี้ยง4 คนลุกพี่เลี้ยงชาย4 คน เดี๋ยวพระอาจารย์ให้ <laughs> พระอาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์ให้ นับจำนวนเพื่อนเสร็จแล้วไปเอาหมอน ที่พอไหมนี่ พอไหม ไปเอาที่ห้องนู้นหรือมั้ง เอามาแจก ใช่ ส่วนปากกาครับเก็บไว้ให้ดีนะครับ เอา ผู้ชาย เดี๋ยวให้พี่เลี้ยงนะ ไปเอาหมอนนะมากองเอาไว้ให้เพื่อนใส่รถเข็นมาเลยนะ